วันนี้ช่างหนึ่งหยุดอีก1วันแต่มาส่งของให้ลูกค้านะครับลูกค้าจากจังหวัดเชิงเทราแล้วก็พัทลุงนะครับ2รายนะครับเมื่อวานผัดมาวันพอดีนะมีภารกิจนะ ก็จะส่งของให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วขอบคุณมากครับ รอใส่เสื้อหล่อๆกับกางเกงสวยๆกันได้เลยนะครับทั่วไทยครับ
ช่างหนึ่งมีร้านอยู่2ร้านนะครับร้านอีกร้านหนึ่งคือที่บ้านอีกร้านคือร้านในเมืองตัวเมืองบ้านดอนสุราษฎร์ธานีครับแต่วันนี้คือหยุดร้านในเมืองนะแต่ว่าต้องจำเป็นต้องมาส่งของให้ลูกค้าเพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าก็รออยู่นะเรานึกถึงใจเขาแต่เราแต่ก็เอางานกลับไปทำที่บ้านอยู่ดีวันนี้มีภารกิจที่จะไปธุระที่อื่นด้วยนะครับก็เลยหยุดอีก1วันนะก็มาส่งของให้เรียบร้อยครับลูกค้าฉะเชิงเทราแล้วก็ลูกค้าพัทลุงเนาะ
ภารกิจส่งของให้ลูกค้าเสร็จแล้วฉะเชิงเทรากับพัทลุงเนาะ เดี๋ยววันนี้อาจจะมีภารกิจอื่นๆต่อไปหากินอะไรนอกบ้านอะไรมันนิดหน่อยหยุด1วันครับ
ครับลูกค้าจากทั่วประเทศไทยสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมและแอดไลน์ 0813977955 ยินดีให้บริการทั่วไทยนะครับช่างหนึ่งครับสุราษฎร์ธานีครับ บ๊ายบาย